สวัสดีชาว YouTube ทุกคนพวกผมในช่อง zystem นี้ครับ ช่วงนี้ข่าวดราม่าเกี่ยวกับ Youtuber ค่อนข้างเยอะนะฮะ ย้อนไปก่อนหน้าก็มีกรณีคุณชอน คุณเก๋ไก๋ แล้วก็ Youtuber สายกอล์ฟทั้งหลายมาถึงอีกหลายๆคน แล้วก็ล่าสุดเนี้ยก็คือของช่องคุณ Meijimill มาเกริ่นกันสักเล็กน้อยนะ ปกติการที่เราจะเป็นคนดังเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองพอสมควร เพราะว่าเราเลือกที่จะทำเป็นคนสาธารณะเลือกที่จะเดินเส้นทางนี้แล้ว ต้องระมัดระวังตัวเอง ถ้าย้อนไปเมื่อสมัยก่อนเนี่ยด้วยการที่สมัยก่อนการจะเป็นคนดังไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องผ่านหลายๆด่านรวมถึงการจะเป็นคนดังแล้วก็ค่อนข้างร่ำรวยเลย เพราะว่าความดังมันไม่ได้เป็นง่ายๆ แล้วเป็นทีก็ FC ทุ่มทุนนะทำให้ตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีผู้จัดการคนดังธรรมดานะ ถ้าในมุมดาราเนี่ยเขาก็มีผู้จัดการอยู่แล้ว และการมีผู้จัดการเนี่ยก็มีข้อดีเยอะนะ ผู้จัดการจะคอยจัดการให้ทุกอย่าง คอยวางแผนให้ คอยบอกว่าอันนี้ควร อันนี้ไม่ควร เหมาะไม่เหมาะ แล้วก็อาจจะคอยรับเรื่องให้ในหลาย ๆ เรื่อง แต่ด้วยสมัยนี้เนี่ยทุกๆ คนสามารถเป็นคนดังได้ สามารถมีชื่อเสียงได้ เพราะว่าก็สมัยนี้ต้นทุนไม่ได้เยอะเท่าสมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็ไม่ได้ง่าย ตรงนี้แหละทำให้หลาย ๆ อย่างไม่เป็นระบบทำให้ความดังในแบบสมัยนี้อาจจะไม่เป็นระบบเท่าไหร่นัก แต่ไม่ทุกคนนะมันก็เป็นแค่บางส่วน เพราะว่าก็ทำเองเผยแพร่เองฮะกลายเป็นว่าพอไม่เป็นระบบเสร็จเราก็ต้องสร้างระบบด้วยตัวเราเอง เราก็ต้องทำระบบเองเพื่อให้เราต้องยืนหยัดได้ทำให้เราปลอดภัยทำให้เราไม่ถูกวิจารณ์มากลดความเสี่ยงตัวเองให้มากที่สุดนั่นคือการจัดการระบบด้วยตัวเอง เรื่องทั้งหมดเราก็ต้องรับความเสี่ยงเอง ซึ่งในประเด็นดราม่าครั้งนี้เนี่ยหนักหน่วงกว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา มีการวิจารณ์มากใน Facebook ใน Twitter โดยเฉพาะ Twitter เนี่ยติดเทรนด์อันดับ 2 มาเกือบทั้งวันเลยนะ จนถึงตอนนี้เช้านี้ก็ยังคงติดอยู่อันดับ 2 อันดับ 3 ประมาณนี้ ยอดรีทวิตยอดทวิตที่ขึ้นโชว์ใน Twitter ก็คือประมาณ 700,000 กว่า อันนั้นก็คือยอดในช่วงเวลาเดียวนะ จริง ๆ แล้วก็คงทะลุล้านไปแล้วแหละ แต่เขานับจากช่วงเวลาเดียวเท่านั้นความฮิตความเทรนด์อะไรอย่างนี้ ซึ่งช่องที่ถูกดราม่าถูกวิจารณ์ครั้งนี้ก็คือช่อง Meijimill เป็นช่องของสาวสวยคนหนึ่งทำช่องนี้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันการเดินทางท่องเที่ยวทำอาหารทำของกินหรือกินนู่นกินนี่ อันนี้ก็คือเหมือนชีวิตประจำวัน vlog ทั่วไป และเท่าที่ดูมาก็ทำช่องได้ประมาณ 2 ปีกว่าๆเอง แต่ยอดติดตาม 3 ล้าน up นะฮะนี่ถือว่าเป็นความสามารถที่ไม่ธรรมดาถือว่ามีความโด่งดังพอสมควรดาวรุ่งพุ่งแรง แล้วก็เป็นช่องที่หลายๆคนชื่นชอบ แล้วเรื่องเริ่มต้นของช่อง Meijimill ครั้งนี้ก็มาจากคลิปคลิปหนึ่งที่เขาอธิบายถึงชีวิตในวัยเด็ก การโดนบูลลี่ การย้ายโรงเรียนชีวิตเป็นยังไงบ้าง แล้วก็อาจจะพยายามอธิบายแหละว่าไม่อยากให้เกิดการบูลลี่ ยอดชมคลิปนี้เนี่ยก็พุ่งขึ้นมาแบบแรงมากหลังจากเกิดกระแสนะ คนเอาไปวิจารณ์ใน Facebook ใน Twitter เนี่ยตอนนี้ณเช้านี้พุ่งขึ้นมา 800,000 กว่าวิวแล้ว แล้วคาดว่าวันนี้ภายในวันนี้ก็คงทะลุล้านแน่นอน เรื่องนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไร ถ้าเราดูตามคลิปปกติดูทั่วไปเนี่ย คลิปนี้ก็เหมือนคลิปคนทั่วไปที่อธิบายชีวิตวัยเด็ก เล่าถึงชีวิตประสบการณ์ในวัยเด็ก ให้คนอื่นรับรู้ประสบการณ์ แล้วก็อาจจะบางเรื่องไม่ควรทำควรทำก็นำไปปรับใช้ได้ ปกติดีหลายๆช่องก็ทำกันรวมถึงช่องผมก็เคยเล่าชีวิตวัยเด็กเหมือนกัน แต่จุดที่เป็นประเด็นก็คือหลังจากนั้นตามมาช่วงแรกๆไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็เป็นในทิศทางปกติ ปกติดีไม่มีอะไร จนกระทั่งมีคนที่คาดว่าเป็นเพื่อนคาดว่านะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักเป็นรุ่นพี่ อยู่ในโรงเรียนนั้นที่พอเข้าใจบ้างเขาก็ได้พูดในอีกมุมหนึ่งที่อาจจะตรงกันข้ามในบางอย่างกับคลิปของคุณเมจิที่พูดไปหลายๆเรื่องไม่เป็นความจริงและหลายๆเรื่องอาจจะเป็นการใส่ร้ายเพื่อนอะไรประมาณนั้นก็คือเขาคาดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงเพราะว่าบัญชี YouTube เราตามหาต้นตอไม่ได้ตามหาตัวตนไม่ได้อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างบางประเด็นหลักๆที่มีการโต้แย้งกันนะฮะประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องความอ้วน อันนี้หลายๆคนไม่พอใจในมุมนึงนะว่าเนี่ยทำไมการที่พูดถึงความอ้วนแล้วต้องดูเหมือนไม่ชอบอะไรเงี้ยทั้งที่เราสามารถอธิบายความอ้วนให้เป็นเรื่องที่ดีก็ได้เพราะสมัยนี้มันเป็นอีกยุคนึงแล้วอะไรประมาณนั้นคนก็บอกว่ามันกลายเป็นไปโยงไปชี้ว่าคนที่อ้วนต้องไม่ดีต้องรู้สึกไม่ดีทำให้เขาถึงต้องพยายามหลีกหนีความอ้วนอะไรประมาณนั้นอันนี้มองในอีกมุมนึงนะก็เข้าใจแหละว่าเขาก็พยายามอธิบายถึงตัวเขาเองแหละว่าไม่ชอบตัวเองในตอนนั้นแต่ก็ไม่ได้อธิบายถึงคนอ้วนคนอื่นๆไงอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างอาจจะโต้แย้งกันได้ไม่ได้ว่าเขาจะผิดซะทีเดียวประเด็นที่2เนี่ยก็คือการสอบเข้ามัธยมปลายโรงเรียนรัฐบาลนะเขาก็ได้พูดถึงในนั้นบอกว่าเนี่ยตัวเองกาแบบดิ่งขอไข่เลยนะแต่สุดท้ายก็ได้เข้าแล้วก็ไม่ได้เข้าแบบธรรมดาด้วยเข้าแบบติด1ใน10ด้วยตรงนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญมากหลายๆคนเอามาลงใน Twitter แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องตรวจสอบต้องจัดการแล้วถ้าเกิดโรงเรียนนั้นมีจริงเนี่ยถ้าเกิดที่พูดมาเป็นเรื่องจริงต้องตรวจสอบมันเป็นเรื่องใหญ่มากถ้าโรงเรียนจะทำแบบนี้เนี่ยเสียหายหมดหลายๆคนก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็อาจจะยัดตังค์หรือเปล่าเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องรอดูข้อเท็จจริงต่อไปประเด็นที่3อันนี้สำคัญนะในมุมเพื่อนกับในมุมคนรู้จักเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องการบูลลี่เพราะการบูลลี่เป็นประเด็นสำคัญมากที่เขาพยายามจะชี้ในคลิปนี้หลายๆคนมาโต้แย้งนะบอกว่าการบูลลี่เนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงเพราะว่าถ้าย้อนไปตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าหลายๆคนก็เข้าหาน้องนะพยายามคุยกับน้องแต่ดูน้องอาจจะไม่ค่อยเข้าใกล้คนเท่าไหร่แล้วก็การมาโรงเรียนก็แลดูไม่ค่อยเข้าโรงเรียนทำให้ก็ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรทั้งที่ทุกๆคนก็ไม่ได้รู้สึกไม่ชอบหรืออยากจะตีตัวออกห่างไม่เลยอันนี้ก็กลายเป็นข้อครหาเช่นกันอันนี้ก็มีมุมนึงนะที่พูดในนั้นก็เป็น YouTube กับอีกมุมนึงพูดใน Facebook มีตัวตนอันนั้นก็อีกมุมนึงนะประเด็นที่4ก็คือตัวอย่างสุดท้ายแหละเรื่องของการเข้าสังคมไม่เก่งเพราะก็ในคลิปของคุณเมจิเนี่ยเขาก็ได้พูดว่าเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งแต่หลายๆคนแย้งมาบอกว่าอ้าวเข้าสังคมไม่เก่งแต่ทำคลิป YouTube ได้ยังไงทำคลิป YouTube ก็ถือว่าเป็นการเข้าสังคมอย่างนึงแต่จริงๆครับประเด็นนี้เนี่ยผมก็ว่าเท่าที่ดูนะดูตอนท้ายคลิปเขาก็จะมีการอธิบายแหละว่าขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เขาเข้าสังคมเก่งขึ้นทำให้เขาพูดคุยกับคนได้มากขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นก็อีกมุมนึงเข้าใจได้เห็นไหมอันนี้ก็สามารถแย้งได้แหละว่าจริงๆที่เขาอธิบายว่าเข้าสังคมไม่เก่งจริงๆก็คือช่วงป.5 ป.6 หรือม.ต้นม.ปลายแต่พอมาทำ YouTube ก็เข้าสังคมเก่งขึ้นอะไรแบบนั้นนั่นก็คือตอนท้ายคลิปเขาก็ได้อธิบายไปแล้วอันนี้ก็ตัวอย่างคร่าวๆนะกลายเป็นว่ามันก็มีข้อครหาบางอย่างที่เข้าใจได้โต้แย้งได้กับอีกบางตัวอย่างที่ยังโต้แย้งไม่ได้ก็ต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงซึ่งจริงๆก็ยังมีประเด็นอีกเยอะอันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆ4ประเด็นแล้วคลิปนี้เนี่ยเข้าใจว่าเจ้าตัวก็คงรู้ตัวแล้วแหละถึงได้ถ้าเราไปสังเกตก็จะมีการปิดยอดในการกดไลค์และ dislike นะคนที่อัพวิดีโอคนที่เป็นเจ้าของคลิปวิดีโอสามารถปิดตรงนี้ได้ตรงนี้เอาจริงๆมันก็สำคัญกับคนทำคอนเทนต์คนทำวิดีโอมากนะมันสื่อถึงมวลรวมไงฮะถ้าคุณคอมเมนต์ว่ามันยังไม่เท่าไหร่แต่การที่เราเจอ dislike ที่มันมากกว่ายอดไลค์มันจะเจ็บปวดฮะ 50-50 นี่ก็ไม่โอเคแล้วอย่าว่าแต่คือ 60-40 ก็แย่มากแล้ว อันนี้ก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่เห็นนะว่าตกลงยอดไลค์ dislike มันอัตราส่วนเท่าไหร่กันแน่ แต่คาดว่าก็รู้แล้วแหละ ก็อาจจะเตรียมตัวที่จะมาอธิบายแล้วก็ได้สำหรับคนทำคอนเทนต์จริงๆถ้ายกตัวอย่างก็ถ้า 50% ลงไปนะ ยอด dislike เนี่ยมากกว่า 50% นี่คือไม่โอเคนะ ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยต้องปรับปรุงตัวเองอย่างเร่งด่วน แต่ถ้าสมมุติ 50 ถึง 80 นั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่โอเคเหมือนกัน แต่พอทนอะทนแบบสุดๆได้ 80-90% นั่นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอประมาณโอเคอยู่นิดนึง แต่ถ้า 90 ขึ้นไปเป็นเกณฑ์ดีพอสมควร แต่ถ้า100นี่คือเป็นไปได้ยากมาก น้อยมากในคนทำ YouTube นี่คือนับได้เลยนะฮะน้อยมากที่จะได้ 100% นอกจากคลิปคุณอาจจะมีแบบไม่กี่สิบวิวไม่กี่ร้อยวิวคือยอดวิวน้อยมาก ก็เป็นไปได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น FC แต่ถ้าสมมติคนหลากหลายมากขึ้นเนี่ยยอด dislike มันต้องเพิ่มเข้ามาอยู่แล้ว เพราะว่าหลากหลายคนหลากหลายมุมมองอยู่แล้ว แม้กระทั่งเพลงก็เหมือนกัน อันนี้ผมก็ค่อนข้างคาใจนะ เพลงหลายๆเพลงก็สื่อความหมายได้ดี นักร้องก็แต่งมาดีนะเป็นเพลงความรักแต่ก็ยังมี dislike เยอะนะ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้ผมก็พยายามจะศึกษานะว่าไปกด dislike ทำไมกับก็แค่เพลงอ่ะเขาไม่ได้สร้างดราม่าอะไรเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะใน YouTube เนี่ยวิจารณ์หนักที่สุด เพราะว่าด้วยการที่ใน YouTube ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนกัน เวลาสร้างบัญชี YouTube เพราะ YouTube มันไม่จำเป็นต้องเปิดเผยตัวตนอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้ทำคอนเทนต์และคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเปิดเผย บางคนลงรูปแต่ชื่ออาจจะไม่ใช่ชื่อตัวเอง หรือบางคนไม่ลงรูปแล้วชื่อตัวเอง หรืออาจจะไม่ใช่ของจริงทั้งหมดเลยก็เป็นได้ เราก็ไม่รู้นะ แต่ใน Facebook เนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นตัวตนเพราะว่าเราใช้ในประโยชน์ส่วนตัวจริงๆนะชีวิตประจำวันก็อัพนู่นอัพนี่ทำให้เรามีตัวตนของเรา ซึ่งก็มีนะในมุม Facebook คุณเมจิเนี่ยเขาก็ได้อัพคลิปทำคลิปใน Facebook เหมือนกันคลิปนี้ไปลงเช่นกันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ชื่นชมนะช่วงแรกๆถ้าไปย้อนดูจะมีช่วงแรกที่ชื่นชมพอสมควร แต่พอมาช่วงหลังๆมันก็มีคนวิจารณ์รวมถึงที่ได้บอกไปตอนแรกว่าคาดว่าเป็นเพื่อนนะฮะโดยที่เขาเปิดเผยตัวตนก็มีการพูดถึงในนั้นเหมือนกันก็ลองเข้าไปดูได้ในนั้นก็พูดถึงเรื่องสมัยนั้นเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแล้วก็เพื่อนก็ไม่ค่อยพอใจว่าทำไมเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนแย่ขนาดนั้นเลยเหรอทั้งที่โรงเรียนนั้นเราก็เห็นว่าทุกคนปกติดีนะแล้วโรงเรียนเราก็ไม่ได้แย่นะเราเป็นโรงเรียนรัฐพูดแบบนี้มันทำให้โรงเรียนเสียหายเลยอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือในมุมที่บอกว่าเขาเป็นเพื่อนโดยที่อันนั้นก็คือมีตัวตนนะส่วนไม่มีตัวตนอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามาเพื่อวิจารณ์มาเพื่ออะไรนี้ก็ไม่รู้ต้องรอดูความจริงต่อไปแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วหลายๆคนก็คงคิดว่าประเด็นนี้จริงๆก็ไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไรมากมายแต่ทำไมถูกพูดถึงหนักขนาดนี้ถึงขั้นรีทวิตกัน 700,000 กว่าทั้งที่มันไม่ได้เป็นการโกงใครโกงเงินเอาเปรียบใครอะไรแบบนั้นกลายเป็นว่าเป็นประเด็นจากที่ผมไล่ดูมาเนี่ยจริงๆมันก็มีประเด็นที่เชื่อมโยงกันในก่อนหน้านั้นช่องคุณ Meijimill เนี่ยจริงๆมีประเด็นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะแล้วถือเป็นประเด็นใหญ่พอสมควรด้วยก็คือประเด็นของการทำคอนเทนต์ที่คล้ายกันหรือบางคนอาจจะบอกว่าก๊อปวิธีการทำคอนเทนต์มาใช้ในช่องตัวเองโดยที่ไม่ได้ให้เครดิตด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้ขออนุญาตด้วยนั่นก็คือคลิป2คลิปหลักๆก็มี2คลิปนะอาจจะมีอื่นอันอื่นอันนี้ผมไม่รู้ก็คือคลิปชีสเค้กมีคลิปหนึ่งที่โดนว่ากันเยอะก็คือคลิปชีสเค้กทอมแอนด์เจอรี่คลิปนี้เนี่ยเขาก็หลายๆคนเอามาเปิดกันว่ามันมีหลายจุดที่เทียบกับของอีกช่องหนึ่งซึ่งหลายๆจุดหลายๆคำพูดหลายๆวิธีการก็ได้นำมาจากช่อง Whip Station นะฮะซึ่งช่องนี้ช่อง Whip Station เนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับเบเกอรี่การทำสูตรขนมปังสูตรขนมสูตรของกินต่างๆนานาเนี่ยเท่าที่ไปดูเขาก็พยายามคิดสูตรตัวเองอาจจะมีการนำมาปรับใช้แล้วก็คิดหาจุดที่ดีที่สุดแล้วก็นำมาทำกลายเป็นว่า เขาทำก่อนอยู่แล้วนะฮะแน่นอนการที่คนบอกว่าก๊อปเพราะว่าอันนั้นเขาทำก่อนแล้วก็วิธีการทำวิธีการใช้ฝานุ่นใช้หม้อใช้วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็คือวิธีของเขาทีนี้ช่อง Meijimill ก็มาทำทีหลังแล้วก็หลายๆจุดคล้ายกันตอนนั้นก็มีคนจับกันเยอะอย่างเรื่องของการใช้ส่วนผสมการนำหม้อมาวางการใช้คำพูดที่คล้ายๆกันต้องนำอันนี้มาเคลือบอะไรอย่างเงี้ยหลายจุดมันจะเป็นเหมือนคำเดียวกันพอถ้านำมาเทียบมันจะคล้ายๆกันทำให้มองว่าอาจจะเป็นตอนนั้นก็ได้ลามมาถึงตอนนี้ตอนนั้นคนก็ไม่พอใจกันหนักมากจนตอนนั้นเนี่ยคุณ Meijimill ก็รู้เหมือนกันเขาก็สุดท้ายก็ได้ปิดคอมเมนต์แล้วก็ปิดการมองเห็นยอดไลค์เนี่ยทิ้งไปก็เหมือนตอนนี้แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ปิดคอมเมนต์นะฮะแต่อันนั้นโดนปิดคอมเมนต์ไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วใน Tom and Jerry Cheesecake เนี่ยเขาก็มีการให้เครดิตทิ้งท้ายแล้วช่วงแรกไม่ได้ให้นะแต่หลังจากนั้นเกิดการวิจารณ์เสร็จเขาก็มีการทำคลิปขอโทษขึ้นมาว่าไม่ได้มีความตั้งใจจะอะไรเป็นแบบนั้นนั่นแหละแต่สุดท้ายคลิปขอโทษก็ลบไปอีกแล้วก็มีการให้เครดิตทีนี้การให้เครดิตก็มีปัญหาอีกเลยคนก็ไปวิจารณ์อีกเรื่องเครดิตว่าอ้าวของต้นทางที่คุณจะให้ก็ดันเป็นลิงก์สุดท้ายเพราะว่าส่วนใหญ่เอาคำพูดเอาวิธีการมาจากช่องเขาคือจริงๆแล้วการลิขสิทธิ์มันเป็นเรื่องซับซ้อนนะที่ผมอธิบายในก่อนหน้านั้นเรื่องของยูทูบเบอร์สายก๊อปเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงน้อง Meijimill นะหมายถึงพูดยูทูบเบอร์สายก๊อปนะน้อง Meijimill คือโอเคเขาเป็นคอนเทนต์วิธีของเขาเองแต่สายก๊อปก็คือเรื่องลิขสิทธิ์มันซับซ้อนตรงที่ว่าการที่เราจะบอกว่าก๊อปไม่ก๊อปมันต้องคำนวณจากหลายๆอย่างอย่างเอาโอเคเรื่องชีสเค้กถ้าสมมติเราเอาส่วนผสมเขามาปรับใช้ได้ฮะคุณไม่ถือว่าก๊อปเพราะคุณมาปรับใช้ในวิธีตัวเองแต่ถ้าสมมุติคุณไปนำคอนเทนต์ไปนำวิธีการหรือคำพูดของเขาเขาบอกว่าต้องราดอันนี้เพื่อให้อันนี้โตขึ้นมาในขณะที่ปกติแล้วมันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ในคนทั่วไปไม่ได้ทำแบบนี้หรืออันนี้มันเป็นวิธีการพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คนทั่วไปรู้ว่ามันพิเศษขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเป็นการก๊อปได้อะไรแบบนั้นเหมือนสายก๊อปที่ผมเคยอธิบายไปนั่นแหละคุณจะเอาเนื้อความของสื่อมาได้เอาคอนเทนต์มาได้แต่คุณต้องทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มเข้าใจไหมผมไม่รู้ว่าบางคนไม่เข้าใจหรือคือทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมาอธิบายด้วยวิธีตัวเองตอนนี้เขาก็ปรับปรุงกันแล้วยูทูบเบอร์สายก๊อปก็ปรับปรุงเป็นเรื่องที่ดีนะฮะถ้าไม่พูดก็คงไม่ปรับใช่ไหมก็ต้องให้เกิดการปรับปรุงแบบนี้ดีเราก็อธิบายด้วยวิธีเราแต่ไม่ใช่หยิบของเขามาอ่านดื้อๆอ่านตามเขาเนี่ยสคริปต์ตามเขาไม่โอเคโอเคย้อนกลับมาเรื่องของน้อง Meijimill นะแต่หลายๆคนก็มองว่าเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายช่องวิปสเตชันเนี่ยคนก็ไปพูดถึงกันเยอะนะเขาก็เป็นต้นตอที่เรียกว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของการทำเนี่ยก็มาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนเอาไปทำกันเยอะเอาไปทำแบบเป็นอาชีพไปค้าขายแล้วก็ร่ำรวยกันมาเยอะเขาก็ดีใจด้วยนะเขาก็ถือว่าเป็นคนใจกว้างใจบุญใจดีพอสมควรนะก็ให้ใช้กันให้เปิดใช้กันได้ฟรีๆไม่ว่ากันเลยแต่ก็แน่นอนแหละอันนั้นก็คือมุมที่เอาไปทำแบบนั้นได้แต่เขาก็มีการทิ้งท้ายแหละว่าถ้าการก๊อปคอนเทนต์วิธีการแบบชัดๆเป็นคอนเทนต์เนี่ยมันก็น่าคิดคือเขาบอกน่าคิดคือเขาค่อนข้างไม่พูดอะไรมากไม่พูดอะไรรุนแรงเกินไปแต่ก็ให้รู้แหละว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะอะไรแบบนั้นซึ่งก็จะคล้ายๆกับการก๊อปคอนเทนต์มาทั้งดุ้นถูกไหมฮะอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าในมุมคนทำคอนเทนต์จริงๆก็ไม่ชอบอย่างคนคนนึงอย่างผมเนี่ยให้ข้อมูลอะไรบางอย่างไปอยากให้คนหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้ชีวิตประจำวันเอาไปใช้ในความรู้เพื่อไปต่อยอดมันจะเกิดการพัฒนาไงการที่คนคนนึงจะให้ความรู้ก็เหมือนกันคนอื่นจะให้ความรู้ใครก็อยากให้เขานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ได้ความรู้เพิ่ม แต่ไม่ใช่นำตรงนี้เนี่ยมานั่งพูดเหมือนเดิม มันก็ไม่เกิดอะไรแล้วทีนี้คนทำต้นทางก็จะรู้สึกว่าฉันทำไปแล้วได้อะไรในเมื่อนี่ก็เอาไปทำอยู่แล้ว และบางคนอย่างกรณีนี้เนี่ยเจ้าของต้นทางเนี่ยเขาได้ยอดวิวน้อยกว่าด้วยอะไรเงี้ยคนก็เลยนั่นแหละตอนนั้นคนก็มองเห็นความไม่เป็นธรรมคนก็เลยไปวิจารณ์ว่าช่อง Meijimill เงี้ยมองว่าก๊อปอะไรแบบนั้น สุดท้ายเขาก็มีการให้เครดิตนั่นแหละในช่วงท้ายก็ยังมีปัญหาเรื่องการให้เครดิตว่าเหมือนเอาลิงก์มาวางเฉยๆแล้วก็ลิงก์ของต้นทางที่คุณจะให้ก็ดันเป็นลิงก์สุดท้ายคนก็วิจารณ์กันเยอะลิงก์2ลิงก์ต้นๆเนี่ยก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกันมากเลยแต่คำพูดเอามาจากวิปสเตชันอะไรประมาณนั้นนั่นก็คือต้นตอนแรกเป็นแบบนั้นหลังจากนั้นก็ยังมีอีกเรื่องของชีสเค้กสตรอเบอรี่สไตล์เกาหลีอะไรเนี่ยอันนี้ก็คล้ายๆกับช่องวิปสเตชันอีกนะอันนั้นคนก็ไปวิจารณ์เหมือนกันจนสุดท้ายอันนั้นก็ต้องปิดการมองเห็นยอดไลค์แล้วก็ปิดยอดคอมเมนต์เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมสุดท้าย2คลิปนั้นก็ต้องปิดทั้งไลค์และคอมเมนต์ไปเลยคาดว่าก็คงโดนวิจารณ์หนักพอสมควรแหละแต่สุดท้ายโอเคแหละเขาก็มีการขอโทษแต่ก็โดนวิจารณ์เรื่องการลบคลิปขอโทษอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นหรือเปล่าทำให้คนโยงมาถึงตอนนี้เข้าใจว่าตอนนี้มันแปลกว่าทำไมคนถึงดูเดือดขนาดนี้คนพูดถึงกันเยอะขนาดนี้จริงๆอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นหรือเปล่าว่ามันมีเรื่องของการทำคอนเทนต์ก๊อปหรือคล้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเลียนแบบมาก๊อปมาอะไรแบบนี้คนก็ไม่โอเคทำให้สะสมจากตอนนั้นมาอีกดุ้นหนึ่งแล้วดันมีคนที่ลากเรื่องนั้นมาด้วยทำให้คนใหม่ๆที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เข้าใจไปด้วยอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองแล้วด้วยความเจ็บปวดด้วยแหละที่คนผู้ชมเนี่ยมองเห็นความไม่เป็นธรรมด้วยว่าปลายทางที่เอาของเขามาได้ยอดวิวมากกว่าเขา2เท่าเลยนะได้ล้านกว่าวิวแต่ต้นทางได้ประมาณ 5-6 แสนวิวประมาณนั้นคนก็นั่นแหละอันนี้ถือว่าโอเคคนก็มองเห็นเรื่องความไม่เป็นธรรมอันนี้มันก็ไม่ได้มองว่าคนเขาตั้งใจจะด่าอย่างเดียวอันนี้ก็คือถ้าเราเทียบในมุมลิขสิทธิ์มุมก๊อปเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจได้ว่าหลายๆคนก็มองความเป็นธรรมเป็นหลักนะแต่แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เนี่ยก็ต้องรอเขาออกมาชี้แจงอีกทีเพราะว่าเรื่องที่เขาเล่าออกมามันเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากเป็นเรื่องที่ตัวเองเท่านั้นที่ประสบเห็นน่ะเขาไม่ได้แบบมากระทำในโลกออนไลน์แล้วให้คนนำเรื่องกระทำมาพูดแต่สิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งที่เขากระทำในอดีตเพราะเราไม่สามารถมองเห็นว่าการกระทำในอดีตเขาเป็นยังไงฮะแต่ถ้าสมมติการวิจารณ์มันเกิดขึ้นจากการที่เขากระทำบนโลกออนไลน์ไปแล้วเหมือนกรณีคุณจออะไรเงี้ยเราก็จะวิจารณ์ในสิ่งที่กระทำขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีแต่เขาเท่านั้นที่รู้มีแต่เพื่อนคนรู้จักเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดคือต้องรอให้เขาออกมาชี้แจงคาดว่าเขาอาจจะออกมาชี้แจงก็ได้แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมองว่ามันก็โอเคแหละมันเป็นเรื่องปกติแต่บางเรื่องมันก็อาจจะมองว่าไม่โอเคพูดให้อะไรเสียหายอะไรแบบนั้นแต่จริงๆแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันก็เข้าใจได้ไงเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะไรยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าก็ไม่ได้ถือว่าไปโกงใครไปเอาเปรียบใครเหมือนกรณีหลายๆหลายๆกรณีที่เคยโด่งดังมาแต่ก็นั่นแหละมันก็โยงกับเรื่องของก่อนหน้านี้เรื่องชีสเค้กนั่นแหละทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ